โอเค สวัสดีผู้ชมด้วยนะครับ ที่จะรายการอะไรก็ไม่รู้ผมราคุงครับ ไม่ได้อัดคลิปกันนานนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม เอ็กโซ สงครามยมทูตนะครับ เราเปิดกันเลยครับ ไม่ได้คลิปนานเพราะว่า screen recorder เจ๊งครับ ผมเลยใช้โชว์อัดแทน มันก็ lag อยู่เหมือนกัน แต่พอได้อยู่ แต่พอเล่นได้อยู่นะ อ้าว เราเนี้ย ผิดก็ผิด อันนี้ก็ยังพอใช้เล่นได้อยู่ อันนี้ผมดูดราก้อนบอลอยู่นะจะได้เสียงรบกวนนิดหน่อย เข้าสู่ระบบมัน อย่าเด้งนะ ตกใจ เข้า โอเค เสียงประมาณนี้น่าจะพอนะครับ ลงชื่อเลเวลสิบสาม ไฮไลท์ โอเค อืม โอเค ดัน dungeon เลยแล้วกัน ไม่มีอะไรแล้วก็ลง dungeon เลยนะครับ เกมนี้เป็นเกมแนวการ์ดนะครับ นี่ แต่เป็นการ์ดภาษาญี่ปุ่นด้วยนะ ดูนะ เดี๋ยวฟังเสียงดีนะครับ <laughs> อียา ตัวหลักเราเลือกจะเป็นยมทูตหรือควินซี่ก็ได้ ผมเลือกเป็นยมทูตนะครับ แป๊บนึงนะครับ ดูหนังเพลิน <laughs> ไปตรวจดูนะครับ คลิกที่ปุ่มกิจกรรมนะฮะ ได้ห้า โอเค โอเค คลิกที่ชิ้นส่วนที่ท่านขาดไปนะครับ สองส่วนนะ อันนี้รู้สึกจะเป็นดาบฟันวิญญาณของไอ้อ้วนใช่ไหม ถ้าจำไม่ผิดนะ ปล้นเลยครับ ปล้นตุกโปก่อนครับ เก่งๆอย่าปล้น ต้องปล้นห่วยๆ โอ้โห นี่ขนาดหวยเนี่ย อืม เออ เอาอันนี้ อ้าว แหม่ เกเกซูบริไหม นี่ มาเอดะ นี่ มันเป็น ดาบวิญญาณของไอ้นี่ เห็น เห็นใช่ไหมครับ โอเค ตั้งทีนะครับ สวมใส่ สัตว์ดาบ อุปกรณ์ กิจกรรม ปล้นสมบัติ อ๋อ ไอ้นี่ผมเคยเห็นอยู่ในเกม ใครเคยเล่นเกม โซ อะไรนะ มันเป็นเกมคอมที่เกี่ยวกับบีดอะ คุณจะเห็นดาบวิญญาณตัวเมื่อกี้แหละ ไอตัวที่สองนะ ตัวที่มันหอมแห้งแรงน้อยไม่อ้วนท้วนสมบูรณ์นะ แม่งโคตรเกลียดไอตัวโลกคล้ายๆอิจิโกะเลยแม่ง อือหือ แม่งเพิ่มเลือดได้โคตรเกลียดเลย เพิ่มเลือดได้กระโดดอย่างนี้แหละดีแล้ว แต่มองกันไม่ทัน เย้เจจิโกะด้วย ซุนซุน ตัวไหนวะ จะมีหนึ่งจากสามนะครับ จะมีสามเวฟนะครับ นั่นคือเวฟแรก เวฟสามก็จะไปเจออิจิโกะ ข้ามแม่งเลย ข้าม ไอ้เหี้ย ข้ามไม่ได้ อือหือ เจ็บไหมล่ะ อือหือ Sonic Wave นะ ไม่รู้ชื่ออะไร เรียกแม่ง Sonic Wave ง่ายดี เพราะมันเหมือนคล้ายคลื่นเสียง ตอนนี้ก็มา wave ที่สองนะครับ อืม ไอ้นี่มันใส่ชุดเหมือนหัวหน้า เหมือนหัวหน้าเนี่ยนะ อะไรนะ หัวหน้าเขาเรียกว่าอะไรนะ หัวหน้ากลุ่มหรือหัวหน้าทีมนะ จำไม่ได้ น่าจะหัวหน้าทีมเปล่าวะ โดย อิจิโกะสามดาวนี่หว่ากระจอก เฮ้ยเฮ้ย แล้วเจ้าสู้กับปีศาจนั้นได้ยังไง หึ ทำไมเจ้าถึงมองเห็นผมตั้งชื่อสตังค์ซาซานะครับ ข้าเห็นมาตั้งแต่ข้ายังเด็กแล้ว อ้าว จริงก็สวยสิครับ อือหือ นึกว่าเป็นพวกปีศาจนะบ้าเปล่า ดูท่าไม้ตายตัวเราตัวละครเรานะฮะ เป็นท่าไม้ตายหมู ถ้าไม้ตายตัวละครเราจะโจมตีรอบๆ แต่ของลูเคียจะโจมตีเป็นแนว แนว แนวแถวนะ แถว แถวบน ผมก็ยังเล่นไม่ค่อยเก่ง มันยังมีอะไรไม่ค่อยมาก เขากำลังปรับพลังจิตออกมาทุกทางเลย นี่จะเป็นสาเหตุที่เมนอสกรันเดออกมาก็ได้ แซด แซด แชทอะแชท เออ แชท แชท อ่ะ เหี้ย อันนี้ก็มีสามเว็บเหมือนกัน เพื่อจะเจอตัวละครเวลสูงนะครับ เจอตัวเวลสูงเวฟก็ยิ่งเยอะนะท่านผู้ชมนะ เปิดเสียงสักหน่อย ขี้เกียจพูดแล้ว ปูม เป็นท่าที่โหดสัส <coughs> ว้าวว้าว เย้ครับหนึ่งนะครับ หกนาทีแล้วเร็วสัตว์อะ Age of Conclusion วะ เจอแชทแล้ว เปิดเสียงเปิดเสียง ซาโดะยาสึโทระแขนเจ้าเป็นอะไร โหย ไม่รู้แชทยิ้มเป็นไหมเนี่ย <laughs> เฮ้ย เดี๋ยวดูทำไมใต้แชทกันครับ อ้าว ตัวเราใช้ก่อน อือหือ ใจแอนหนาวปะ เย้รถอย่างเร็ว เออโอ้โห อืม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  เอออ้าว เนวตีเข้านะ อือตัวเราเริ่มตีเข้าแล้วครับ อือถ้าใช้ท่าไม้ตายอาจจะจบในทีเดียวเลยก็ได้เออใช่แล้วด้วย เออเวและตู มันไม่ได้จบเลยนี่หว่า เนวจัดการ จบ แย่จริงเรื่องที่ข้าไม่เข้าใจยิ่งนับวันยิ่งมาก แฮะเรื่องของมึง นั้นเจียนใหม่เปิด อ้าว โอเค ปิด เฮ้ย อ๋อ โอ้โห เอ๊ะ อืม ฮ่าฮ่า อ้าว เฮ้ย หมายเลขสิบเจ็ด โอเค มันยังไม่ปลดล็อกอะไรมากเท่าไหร่นะเพิ่งจะเลเวลสิบ ของขวัญเลเวล เย้ เลเวลสิบแล้ว สิบสองได้แชท อือฮึ ผมลองไปดู มีสี่ร้อยสิบห้าแล้ว โอเค ได้ห้าดาวจับเลยนะครับ จับเลย จับเลย จับครั้งเดียวพอ ครั้งแรกได้ห้าดาว เย้ดาว บังไคจิโกะด้วย ตั้งทีมตั้งทีม เอาแล้วดีวะ โอ้โห มีแต่ตัวดีๆก็เก็บไว้ก่อนก็ได้ โอ้ยอิจิโกะด้วยโหศาสตร์ โอเคครับ เรื่องไปเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องก็รู้สึกไม่ดีเลย เห็นทีก็ต้องค่อยๆสืบดู โอเคครับ วิญญาณในสวนหนึ่ง ยา ชัวเกิดสิ เดี๋ยวเล่นอันนี้จบก็ขอตัดคลิปเลยนะครับ อันนี้ผมยัง เดี๋ยวผมไปเล่นให้เวลเยอะๆก่อนแล้วค่อยมารีวิวใหม่นะ เดี๋ยวรีวิวเป็นแบบ part ไปนะครับ ก็อาจจะไม่ได้ลงคลิปนานก็ต้องขออภัยหน่อยนะครับ ยังสูงเลย อ้าว จบแล้วเนอะ โอเคครับ คลิปนี้ผมต้องขอจบแต่เพียงนี้ซีเกเจเจ ไม่ใช่ ขอบคุณที่ติดตามมาโดยตลอดนะครับ เป็นมิ่งกด subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นมิ่งของกำลังใจแก่ผมนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย